ครับ สวัสดีครับ เจอรอบสองครับ รอบนี้ มื้อนี้ขอถอนทุนคืนครับ รอบนี้ ถอนทุนคืน เพราะผมมาเบิ่งแล้ว เช็คหลายรอบแล้ว หลักหน่วยยังเดินได้ดีครับ แต่ว่าจับยามใดก็จับบ่ถืก จับผิดทุกครั้ง หลักหน่วยยังเดินได้ดีครับ มีหลัก 10 เมื่อวานนี้ที่ผิดพลาด 2 3 4 มัน 2 ไปที่ 10 ข้างบนครับ เดี๋ยวมื้อนี้ได้ 5 ได้ 6 ได้ 7 ผมคาดว่า 6 น่าจะมาอีกครั้ง แต่ 6 จะไปอยู่หลัก 10 ของมื้อนี้ครับ 6 หลัก 10 แล้วมาเบิ่งว่าหลักหน่วย มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 มีห้าตัว แล้วจับออกมาแล้วได้ 64 65 66 67 68 คาดว่ายิงได้เลยครับมื้อนี้ ซื้อได้เลยตัวนี้ เต็มที่ คืนทุนครับมื้อนี้ ครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำรวยทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ